ใช้เงินออกรถ
2 บาทครับ
สวัสดีค่ะพบกับโตรถดีนะคะวันนี้ก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันนะคะก็จะมาส่งมอบรถ Isuzu นะคะ All New นะคะรถเครื่องเสียงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเจ้าของรถคันนี้ทำอาชีพอะไรอนุมัติภายในกี่วันนะคะเรามาดูกันเลยค่ะสวัสดีค่ะพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อเก่งครับ
พี่เก่งนะคะพี่เก่งทำอาชีพอะไรคะ
รถยกครับ
ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะคือรถยกนะคะพี่เดี๋ยวหนูถามก่อนพี่มาจากที่ไหน
แปดริ้วครับ
แปดริ้วพี่เห็นโตรถดีจากที่ไหน
ในเพจครับ
เห็นจากในเพจนะแล้วพี่มาดูรถแล้วเป็นไง
ถูกใจครับ
สวยไหม
สวยครับ
การบริการ
ใช้ได้ครับ
ของพี่เซ็นกี่วัน
วันเดียวครับ
อนุมัติภายใน1วันนะคะเอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่ยุ่งยากครับ
ใช้เงินออกรถ
2 บาทครับ
พี่มีประวัติไหม
ไม่มีครับ
ไม่มีประวัตินะอาชีพส่วนตัวไม่มีประวัติก็ออกได้นะคะขอแค่เดิน statement ดีๆนะคะอันนี้คืออีกหนึ่งเสียงยืนยันนะคะของโตรถดีนะคะจบจริงที่2 บาทได้โปรไหมคะพี่
ได้ครับ
ได้โปรไปอีกนะคะคันนี้นะ Isuzu All New ราคา 439,000 พี่ซื้อคนเดียวหรือว่า
คนเดียวครับ
ออกคนเดียวนะคะหนึ่งเสียงยืนยันใครที่กำลังหารถอยากได้รถนะคะนึกถึงเรานะคะโตรถดีนะคะถนนบายพาสมุ่งหน้าบางแสนนะคะเดี๋ยวเราจะมาส่งมอบรถคันนี้กันนะคะให้กับพี่เก่งเจ้าของรถคันนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ